เรื่องเล่าที่ผมรู้สึกขนลุกที่สุด กับเสียงแทรกบางอย่าง ที่เล็ดลอดเข้ามาในรายการ รับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะพี่เนตรแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
เสียงยังหวานเหมือนเดิม
อืมขอบคุณค่ะแต่วันนี้ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ <laughs>
ตอนอื่นเลยพี่เนตต้องบอกว่าพี่เนตขอโทษอย่างแรงเลยฮะเพราะว่าจริงๆแล้วจะชวนให้น้องการ์ตูนเนี่ยมาเล่าในวันจันทร์ แล้วตอนนี้มันก็เกิดการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนไม่รู้จะพูดกับน้องยังไงเพราะว่าอ่าก็มีบางคนสะดวกในการเล่าอ่าในวันจันทร์บางคนก็สะดวกในวันอังคารอะไรอย่างเงี้ย เราก็อ่าสลับสายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนตัวเองก็งงเหมือนกันว่าบางทีก็เปลี่ยนให้น้องเขา
ค่ะ
เดี๋ยวก็ส่งข้อความไปอีกเดี๋ยวก็ส่งข้อความไปอีกจน เริ่มจะงงตัวเองเหมือนกันว่าเออเฮ้ยจะให้น้องเขามาเล่าวันไหนดีอะไรยังไงเออเออเออ แต่เดี๋ยวก่อนนะน้องการ์ตูนพี่จะถามสักนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ตอนเนี้ยอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่คนเดียวแล้วก็
เออ
ที่หนูบอกว่าทำไมหนูตื่นเต้นเพราะว่า วันนี้อ่า ต้อง คืออันดับแรกอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับครับได้ได้ได้
ใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่า
เออ
พอดีว่าอ่าเรื่องอะค่ะที่หนูอะค่ะส่งไปที่บอกว่าคำบอกเล่าจากผีใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงค่ะ
เออเออ
ก็คืออ่าเปลี่ยนจากคำบอกเล่าจากผีเป็นคำบอกเล่าจากยินค่ะ
ยินเหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คือ
ยินที่เป็นภาษาอิสลามที่แปลว่าผีเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่า
คือ อ่า
หนูตั้งใจไว้อะค่ะว่าจริงๆก็คือจะเป็นชื่อเรื่องนี้แหละแต่ทีนี้พอดีว่ามันเกี่ยวกับอ่า เจ้าที่ที่หนูอยู่ที่นี่อะค่ะที่บ้าน
อื ม
พอดีเขา บอกหนูมาว่าแบบเขาไม่ใช่ผีนะแล้วก็ไม่ใช่เจ้าที่ด้วย
เฮ้ย
เขาคือยิน
เหรอ
ยินดีอย่างเงี้ยค่ะเป็นยินที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูก็เลยต้องต้องบอกพี่เนตรไว้ก่อนว่าแบบหนูต้องขอเปลี่ยนชื่อเพราะว่าพอจะบอกว่าบอกเป็นผีอย่างเงี้ยเขาไม่โอเค
เออเออโอ้โห
ใช่แล้วก็เป็นแบบ แล้วตอนเนี้ยเหมือนเขาก็ อยู่ในห้องกับหนูด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
เอ้ย ขนลุกอ่ะ เออเดี๋ยวให้ทีมงานเปลี่ยน
แล้วก็
เป็นยอหญิงนะฮะสระอิแล้วก็นอนนอนเนนอ๋อยอยักษ์ใช่ไหมโอเค
นะ
โอ้ย
ญิณเป็นอ่ายอผู้หญิงสระอินอนหนู
ยอ ยอยอหญิงสระอีนอหนูเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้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 โอ้โหทำไม พี่รู้สึกพี่ขนลุกจังเลยอะแค่เกริ่นมานี้พี่ก็
ตอนนี้หนูมือสั่น <laughs>
เออใจเย็นๆนะน้องการ์ตูน
เพราะปกติไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเพราะว่า
ใช่
อืมจะพูดยังไงดีอะ เพราะว่าครั้งนั้นมันชัดเจนมากๆนะต้องพี่เนต้องขออนุญาตนะถ้าเกิดว่า ท่านเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ข้างๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่เนขออนุญาตให้น้องการ์ตูนเล่านะก็
ค่ะ
มันจะบอกยังไงก็ มันเป็นความเชื่อนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะถ้าใครลองไปย้อนดูในเรื่อง น่าจะเป็น พี่เนี่ยจำชื่อเรื่องไม่ได้ฮะแต่ว่าเป็นของน้องการ์ตูนนี่แหละ กลางๆคลิปเนี่ยมีเสียง
ทางสายหลอนนะ
มีเสียงหัวเราะนะฮะทางสายหลอนใช่ไหมเรื่องนั้นเออเออเออลองลองไปย้อนฟังนะว่าสาเหตุทำไมพี่เนต้องพูดแบบนี้นะไม่ได้บิ้วไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นมันมันจริงๆด้วยอ่ะมันโอ้โหมันชัดมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่เนตขออนุญาต ถ้าเขาอยู่ข้างๆหรือตรงไหนก็แล้วแต่นะพี่เนตต้องขออนุญาตให้น้องการ์ตูนเล่านะฮะ อ่ะโอเคน้องตั้งสติดีๆนะฮะไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆนะ
ค่ะ
ค่อยๆเล่าไปอ่ะ อ่ะเรื่องนี้ เรื่องเล่าจากญิณ น้องการ์ตูนเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ อ่าเรื่องนี้อะค่ะมันเกิดจากที่อ่าตอนที่ตัวหนูอะอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ
อืม
โดยปกติอะตัวหนูเองอะจะเจอวิญญาณเห็นวิญญาณอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็ตัวหนูเองก็จะไม่ค่อยได้สนใจอะค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวหนูเองอะเป็นคนสายตาสั้น ดังนั้นเมื่อเวลาที่หนูอ่าจะรู้ว่าคนไหนเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นคนเนี่ยหนูจะสังเกตที่ เท้า
เออ
ก็คือมองต่ำลงไปอย่างเงี้ยค่ะหนูถึงจะรู้ว่าแบบเออคนเนี้ยเป็นคนนะคนเนี้ยไม่ใช่คน
ครับ ครับ เออ
ใช่ค่ะแล้วก็พยายามที่จะไม่มองเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าวิญญาณมันก็จะมีรูปลักษณ์หลายลักษณะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นที่บ้านที่ตัวหนูอยู่เองอะค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็ที่บ้านหนูเนี่ย อ่าโซนหลังบ้านนะคะมันจะเป็นเหมือนพื้นที่ซักล้างซักตากอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีพวกทรายแมวอาหารแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่
อืม
ซึ่งตรงนั้นนะคะส่วนมากเลยอะ หนูอะจะเห็น ญิณเนาะ
ครับ
แต่ว่าในในคือหนูเป็นนับถือศาสนาพุทธอะนะคะ
อ่า
ก็ส่วนมากก็จะเรียกว่าวิญญาณแหละแต่เขาไม่ให้หนูเรียกว่าวิญญาณเขาบอกว่าเขาเป็นญิณเขาไม่ได้เป็นวิญญาณเขาไม่ได้เป็นผี
เดี๋ยวนะพี่เนตรขอขัดนิดนึงคือพื้นที่ที่น้องอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของคนอิสลามมุสลิมใช่ไหม
เอ่อ จริง ๆ แล้วหนูก็ไม่ ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าทุก
เออเออเออ
ๆ เช้าหรือบางที อ่า บางช่วงบางวันที่มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ลอมชอม อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
คล้ายๆเสียงละหมาด
ที่จะต้อง อา ใช่ค่ะใช่
เออเออเออ
มันจะมีอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เป็นช่วงเช้าบ้าง
ครับ ครับ
กลางคืนบ้าง ตี สอง ตี สาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ยิน
อืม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  อ่ะโอเค
แล้วของหนูเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ไทยรามัญค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ไอ้ที่หนูเห็นญินน่ะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านนี่แหละค่ะ
เออ
ใช่ แล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยอะค่ะ ที่แบบว่า อืม หนูอะมีปัญหา
ครับ
กับแฟน ทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
อา
แล้วมันทำให้รู้สึกแบบจิตตกอะค่ะ
เออ
แล้วก็วิญญาณพวกนี้ ญินพวกเนี้ยค่ะเขาก็จะคอยแบบ
ครับ
พยายามสื่อสารกับเรา
เออ
พยายามคุย พยายามบอกว่า มาอยู่ด้วยกันสิ
เฮ้ย
ใช่ เขาบอกว่า "อย่าอยู่เลย เป็นคนน่ะมันลำบากนะ มาเป็นแบบพวกเขาสิ
อืม
จะไปไหนก็ไปได้ ไม่เหนื่อยด้วย ไม่มีภาระอะไรด้วย"
เออ
มาเป็นพวกเดียวกับเขา แล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปโลกอาคีเราะห์ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
ใช่ แล้วเขาจะพาไปแบบสรวงสวรรค์ อันนี้เป็นคำพูดที่หนูจำได้อะนะคะ
เออ
เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เสียงพวกเนี้ย มันก็จะคอยย้ำ แล้วก็วนเวียนอยู่ในหัวหนูทุก ๆ วันเลยอะค่ะ
เออ
เป็นแบบช่วงหนึ่งเลยอะค่ะ
ครับ
อืม แล้วทีนี้เนี่ย พวกเนี้ย ก็พยายามที่จะแบบกระซิบกระซาบคุยกันนู่นนี่นั่น แต่คือทุกอย่างที่เขาพูดมา หนูจะได้ยินทั้งหมดเลยไงคะ
เออ
มันก็เลยทำให้เราแบบจิตตก เครียด แล้วก็เคยคิดแบบ เออ หรือว่าจะไม่อยู่ดี หรือว่าจะตาย ๆ ไปจะได้จบ ๆ ไปสักที
ครับ
อะไรงี้ เหนื่อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบเหนื่อยกับที่ต้องมาเจอมาเห็นปัญหาตัวเองก็เยอะแล้ว แล้วยังต้องมาเห็นอะไรแบบนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดความเครียดอะค่ะ
เออ
ใช่ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า เจอแบบนี้มาประมาณเป็นอาทิตย์ได้อะค่ะ
อืม
ที่เจอแต่เรื่องแบบมีคนคอยกระซิบ คอยบอก คอยอะไรอย่างเงี้ย ตลอดเวลาอะค่ะ
อืม
อืม มันเลยทำให้แบบไม่อยากไปไหน ไม่อยากทำอะไรเลย
ครับ
วัน ๆ ก็คิดแต่อยู่ในหัวอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ
อา
แล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่ง คืออยู่ในเวลานั้นก็น่าจะเป็นช่วงเย็น ๆ ได้มั้งคะ หนูก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
ตะโกนขึ้นมาว่า "อย่ามายุ่งกับคนของกู"
เฮ้ย เหรอ
ใช่ แล้วเขาก็บอกว่า "มา ขึ้นมา ขึ้นมาข้างบน" เร็วๆเขาจะพูดแค่นี้
อา อา
แล้วหนูก็แบบเดินขึ้นไปข้างบนนะคะแบบงงๆเดินขึ้นไปบนบ้านแบบงงๆอะนะคะ
ครับ
แล้วก็พอขึ้นไปเนี่ยประมาณช่วงครึ่งบันไดบ้างประมาณนั้นนะคะ
อา
หนูก็มองไปเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หนูเห็นคือที่เห็นคือเป็นผู้หญิงผมยาวสีดำยาวเลยแต่เขาหันหลังให้กับหนูอะนะคะ
อืม
อืมแล้วเขาก็เลยบอกหนูอะค่ะว่าเข้ามาสิขึ้นมาสิอย่างเงี้ยค่ะหนูก็พยายามเดินขึ้นบันไดแต่มันเหมือนกับว่าเขาอะลอยเหมือนลอยนะคะเหมือนไม่ได้เดินอะมันลอยแล้วก็ห่างเราออกไปเรื่อย
อา อา เออ เออ ครับ
ๆแล้วก็เหมือนเข้ามาในห้องที่หนูกำลังคุยอยู่กับพี่เนตรเนี่ยแหละค่ะ
เออ อุ๊ย
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกกับหนูว่าแบบอย่าเข้าไปใกล้พวกมันอย่าพยายามสื่อสารกับพวกมัน
อ๋อ
อย่าไปสนใจแล้วก็แบบให้ทำอะไรก็ได้หาอะไรทำ
ครับ
อย่าทำให้จิตตกอย่าทำให้แบบเหมือนแบบสติหลุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ อ
เพราะพวกเนี้ยเป็นยินยินไม่ดีอะค่ะ
ๆ ครับ
ยินหรืออ่าดีดียินใช่ค่ะเขาบอกว่าดียินเขาบอกว่าเป็นผีหรือว่าปีศาจพวกเนี้ยมันจะมีพลังค่อนข้างเยอะ
ครับ เออ
แล้วก็ตัวหนูเองเนี่ยเคยนะคะเคยแบบเคยเคยสังเกตว่ามันมีพวกนี้อยู่แล้วก็พยายามแบบหาวิธีที่จะไล่พวกนี้ออก
ครับ เออ
ซื้อหมูมาก็แล้วบางทีเขาก็บอกว่าให้ซื้อหนูเข้ามาบ้าน
อืม
อ่ามันก็จะไปเอง
ครับ
แต่ก็ไม่ไปก็ไม่เคยเห็นว่าพวกนี้จะไปแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญอ่ะหนูสังเกตว่าไม่เคยซ้ำหน้าเลยมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วย
โอ้โฮ
อืม
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าถึงเวลาที่เขาจะไปอ่ะเขาก็จะไปเองพวกเนี้ยมันเป็นยินไม่ดี
อา อืม
อืมมันจะคอยมากระซิบมาบอกว่าให้เราเป็นแบบนี้ทำแบบนี้นะ
ครับ
ดังนั้นอ่ะเมื่อมันรู้ว่าเราสื่อสารได้คุยได้
อืมอืม
มันก็จะพยายามที่จะเข้ามาหาเรายิ่งเราจิตตกเราก็จะกลายเป็นพวกเดียวกับมัน
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้สิ่งที่อ่ายินยินผู้หญิงคนนี้เป็นคนบอกหนู
ครับๆ อืม
ใช่ค่ะจากนั้นอ่ะแกก็หยุด
ครับ
ไม่ได้พูดอะไรต่อ
เออ
สักพักหนึ่งเขาก็ให้หนูเห็นภาพในหัวค่ะว่าหลังบ้านอ่ะก่อนที่มันจะถูกสร้างขึ้นมามันเคยเป็นเหมือนทางน้ำไหลผ่านนะคะ
เออ เออ
แล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนซึ่งจริงๆอ่ะหมู่บ้านที่หนูอยู่เนี่ยข้างหลังก็ยังเป็นแบบเหมือนที่นาเป็นเป็นพื้นนากว้างๆอย่างเงี้ยยังมีอยู่อะค่ะ
ครับ ครับ เออ
ใช่ แล้วเขาก็ทำให้เราเห็นภาพนั้นอะว่ามันเป็นแบบนี้มาก่อน
อืม
ดังนั้นเนี่ย พวกยินพวกเนี้ย มันมาได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะแมวก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดพวกนี้ด้วย
อ๋อ
อันเนี้ยหนูก็เพิ่งรู้จากจากยินคนนี้ค่ะ
ครับ
จากยินท่านนี้
อา
อืม ใช่ค่ะ เขาก็เลยบอกบอกกับหนูว่าเนี่ย จากนี้ไปให้หาอะไรก็ได้ ที่จะแบบมาปกป้องเรานะ
ครับ
หามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกี่ยวกับอะไรก็ได้ หามาปกป้อง หนูก็มีท้าวเทพอ่าท้าวเทพสุวรรณเนาะก็มีมาติดบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ ครับครับ
แต่ว่ามันก็เหมือนคนพวกนี้ก็ยังยังมายังมีอยู่มาเรื่อยๆอะค่ะ
เออ เออ
ใช่ ซึ่งก็เลยแบบปัจจัยว่าเออพยายามที่จะไม่ไปสื่อหรือว่าไปแบบไปยุ่งกับเขาถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ไปเอง
ครับ
แล้วก็มันมีบางเหตุการณ์ที่แมวของหนูอะค่ะ
เออ
เหมือนกำลังเล่นอะไรบางอย่างอยู่
เออ
แล้วก็เหมือนแบบขาเขาก็จะยกลอยอยู่อย่างนั้นอะ
ครับ
สักพักหนึ่งเลย แล้วก็หยุดเล่น
เออ
จะเป็นอย่างเงี้ยบ่อย
โอ๊ยทำไมรู้สึกกลัวเออเออเออ
ๆ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูอ่ะก็เลยบอกวันนี้หนูก็เลยบอกกับยินผู้หญิงคนนี้ว่าหนูวันนี้หนูจะขอเล่าเรื่องเขานะ
อืม ครับ
เขาบอกได้สิ แต่เขาขออยู่ข้างๆได้ไหม
เอ้ย
หนูก็เลยบอกได้ค่ะแต่ว่าตัวหนูเองอ่ะมันรู้สึกใจเต้นหายใจไม่ค่อยทั่วท้องบอกไม่ถูก
ครับ เอ้ยใจเย็นๆนะ
มันไม่เหมือนทุกครั้ง มันไม่เหมือนทุกครั้งที่หนูแบบเล่ากับพี่เนตรถูกไหมคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ คือตอนนี้พี่กลัวมากๆเลยว่ากลัวอะไรรู้ไหม
ค่ะ
กลัวเสียงหัวเราะออกมานี่แบบลุ้นมากๆเลยรู้ไหมน้องการ์ตูน
ซึ่ง
เออ
ไอเสียงหัวเราะเนี่ยค่ะหนูถามกันถามกับยินคนนี้แล้วอะค่ะ
ครับ อืม
เขาบอกกับหนูว่าคือเขาเป็นคนหัวเราะเอง
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะ คือเขาเห็นหนูหัวเราะ
ครับ เออ
เห็นหนูเล่าเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยก็อยากมีส่วนร่วม
เออเออ
ก็อยากหัวเราะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คงไปสื่อไปมันคงเป็นคลื่นสัญญาณอะไรสักอย่างอะค่ะ
ครับ ครับ เออ เออ
มันเลยทำให้เกิดเสียง
ครับแล้วหลังจากนั้นน่ะตอนที่อ่าเรายังเจออีกไหม
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นหมายถึงเจอเจอ
เจอยินด้านหลังบ้านฮะ
อ๋อ ยังเจอค่ะก็ยังมีอย่างนี้มาตลอดใช่ค่ะ
ครับ เออ
ซึ่ง
เออ
ยินดีที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
อ่า ซึ่งตัวหนูเองอะเรียกเรียกท่านว่าเจ้าที่
อา
เขาก็บอกว่าไม่อยากให้เรียกเจ้าที่หรืออยากไม่อยากให้เรียกวิญญาณเขาอยากให้เรียกว่าแบบเรียกยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อา อาอุ๊ย เฮ้ย
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ
โอ้ย
อ่าอะไรนะคะเหมือนกับว่า มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะหนูมีความรู้สึกอะค่ะว่าแบบ
โอ้ย
หนูอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยาก จะไม่เห็นผีอะค่ะพี่เนต
โอ้ย
หนูก็เลยพยายามไปหาวิธีทางอะค่ะ ที่แบบ เอ๊ะทำยังไงวะถึงจะไม่เห็นผี
น้องการ์ตูน
ลองทำ ตรงกันข้ามดูซิ
น้องการ์ตูนเดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยพี่ขนลุกจริงๆเลยเนี่ย น้องการ์ตูนได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เนี่ย
หมายถึง ไม่ได้ยินนะคะหนู
โอ้ยตกใจกันทั้ง ทั้งช่องเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ย เออพี่เนไม่ได้ลบหลู่อะไรนะคืออ่าอยากฟังอยากฟังน้องเล่าอ่ะอ่ะเชิญเชิญเชิญน้องเล่าต่อเลยฮะ
ค่ะทีนี้เสร็จปุ๊บอะตัวหนูเองอะพยายามหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่เห็นผี
เออ ครับ
แล้วตัวหนูเองอะก็ไปเปิดเปิดหามันมีแต่แบบ ทำยังไงให้เห็นผีทำไงให้เห็นผีหนูก็เลยคิดในใจคิดเอาเองอะนะคะว่าแบบ
เออ
เฮ้ยหรือว่าเราจะต้องแบบลองทำวิธีที่แบบ เออเราไปทำวิธีที่แบบอยากคนอยากเห็นผีแล้วเราอาจจะไม่เห็นผีก็ได้ ก็เลยคิดว่าโอเคเขาบอกว่าให้ไปยืนตรงบันไดใช่ไหมคะแล้วก็ก้มหัวลงลอดใต้หว่างขาดู อ่าทีเนี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ย พอหนูลอดใต้หว่างขาไปอะค่ะ
ครับ
แทนที่หนูอะจะไม่เห็นใช่ไหม คือหนูรู้แหละว่ายินผู้หญิงท่านเนี้ยเขาอยู่ตรงบันได
ครับ
เขาจะชอบเดินลงมาตรงบันไดบ้างแล้วก็ขึ้นไปบนห้องแต่เขาจะไม่ลงมาเหยียบที่พื้นข้างล่างบ้านอะค่ะ
เออเออ
อ่าเสร็จแล้วหนูก็แบบ ก้มหัวลงไปปุ๊บ รู้แล้วว่าแกอยู่ตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บ สิ่งที่หนูเห็น
ครับ
คือเขาอะ ชะโงกหน้าเหมือนแบบยืนอยู่ตรงบันไดแล้วก็ก้มหน้ามาหาหนูแล้วถามหนูว่าทำอะไรอะ
เออ
แล้ว สิ่งที่หนูแบบตกใจมากกว่านั้นก็คือแบบ แทนที่หนูจะเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวถูกไหมคะพี่เนตรที่หนูรู้ว่าหญิงคนนี้เป็นผู้หญิงผมยาวเหมือนครั้งที่หนูเห็นเขาอะ
ครับ เออ
แต่กลายเป็นแบบ เขามีผ้าเขาเรียกผ้าอีหยาบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่ที่ที่เขาไว้
เออเออ
อ่าโพกหัวอะค่ะ
เออ
อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือสิ่งที่หนูเห็นแทนที่หนูจะเออไม่ไม่ต้องเห็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไม่เห็น กลายเป็นว่าหนูเห็นชัดขึ้นอีกก็คือเห็นว่าเขาอะใส่เสื้อแขนแบบ มาถึงปิดตรงปลายศอกอะค่ะ
ครับ
อ่าเป็นเสื้อเหมือนคล้ายๆลายลูกไม้อะไรสักอย่างนึงแต่ว่า
เออ
ไอ้ผ้าโพกหัว ที่หนูเห็นว่าเป็นผมอะมันคือผ้าโพกหัวสีดำ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นผ้าถุงด้วย
อ้อ
ผ้าถุงก็เป็นลายแบบเหมือนคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนผ้าถุง สวยๆที่มันปักเลื่อมๆอะค่ะ
อาลายดอกๆก็เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบอย่างนั้นเลยอะจนหนูแบบตกใจแล้วหนูแบบ พอหนูเงยหน้าขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เดินขึ้นบันไดไปเหมือนเดิม
อืม
อ่า เสร็จแล้วเขาก็ เขาชอบเขาบอกว่าเขาชอบที่หนูอะเรียกเขาว่าพี่สาว
อือ
เรียกเงี้ย เรียกได้ แต่ห้ามเรียกว่าเจ้าที่
ก็
ห้ามเรียกว่าวิญญาณ แล้วก็ห้ามเรียกว่าผีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่
เออ
เสียงอะค่ะ ที่ครั้งที่แล้วอะที่ได้ยินอะหนูก็ถามเขาว่า อันเนี้ยตั้งใจที่จะหัวเราะให้คนอื่นได้ยินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะ
เออ
อืมเขาแค่แบบเออแค่อยากแบบ มีส่วนร่วมเห็นหนูหัวเราะเห็นหนูอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองอะ
อุ๊ย
อืม แล้วตัวหนูเองอะค่ะหนูก็มานั่งคิดแหละ
โอ้ย ชัดมากเลยนะ
ว่าแบบ อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องการ์ตูน
หลังจากเนี้ยหนูจะไม่ยอม
หยุดหยุดหยุดก่อนหนู
คะ
เอ้ย มันมีเสียงแทรกเข้ามาน้องการ์ตูน เออพี่กลัวไปหมดแล้วตอนนี้พี่ขนลุกมากๆเลยแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับทุกคนนะก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยน้องการ์ตูนเขาไม่ได้บิ้วไม่ได้อะไรเขาอยู่คนเดียวจริงๆนะฮะได้คุยกันนอกรอบหลายครั้งแล้ว เราก็ได้คุยกัน จนซักจนจนแบบมันมันมันชัดมากๆอันนี้ เออมันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้นะแต่ว่าพี่เนตต้องกราบขออนุญาตนะฮะคนที่อยู่ข้างๆนะ พี่เนตต้องบอกว่าพี่เนตกลัวมากๆนะตอนนี้นะเพราะว่ามันมีเสียงนะน้องการ์ตูน มันมีเสียงเหมือนคน
เสียง เสียงหัวเราะเหรอคะ
ไม่ใช่ มันมีเสียงน่ากลัวกว่านั้นน่ะตอนเนี้ยในเฟซเอ่อในในช่อง YouTube ตอนนี้ได้ยินทุกคนเลยเขา เขาได้ยินทุกคนเลยแล้วก็บอกว่าขนลุกมากๆแล้วสองรอบแล้ว คือเมื่อเมื่อเมื่อกลางๆเรื่องนี้ก็รอบหนึ่ง ก็อ่า โอ้ยพี่เนตกลัวรู้สึกกลัวมากๆเลยครั้งนี้กลัวกว่ากว่ากว่าครั้งเดิมด้วยนะก็ โอ้ย อ่ะโอเคแล้วยังไงต่ออ่ะอีกครั้งหนึ่งพี่ขอโทษแล้วกันพี่ขอขัดจังหวะเพราะมันได้ยินชัดมากอะเมื่อกี้นะเออเออเอออ่ะโอเคโอเค
จ้ะ ก็คือ อย่าง หลังจากเนี้ยก็คือเขาก็บอกกับหนูว่าหลังจากเนี้ยอย่าเรียกเขาว่าเจ้าที่
อืม
วิญญาณหรือว่าผีอะไรเงี้ยให้เรียกเขาว่ายิน
ครับ
อืม หรือจะอ่าเวลาจะ
เออ
อยากจะคุยกับเขาอยากจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ให้บอก พูดว่าอะไร อัลเลาะห์
ครับครับครับ
ใช่อัลเลาะห์อะไรสักอย่างใช่ค่ะ
เออเออ
อ่าอันนี้เขาบอกหนูมานะหนูก็โอเคค่ะ
ครับ เออ มันประมาณนี้ใช่ไหมน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
โอ้โห
เรื่องแรกที่หนูรู้สึกว่าเล่าไป
น้ำตาไหลเลยพี่อ่ะ
ใจสั่นไป แล้วก็แบบหายใจไม่ค่อยทั่วท้องอะ
พี่น้ำตาไหลเลยตอนนี้ โอ้ยขนลุกไม่ได้บิ้วนะ คือน่าจะเป็นอะทางบ้านนะ ขออภัยจริงๆนะ เพราะว่า เมื่อกี้นี่มัน ชัดมากๆ มันเป็นเสียง อย่างเงี้ย ชัดมากเลย แล้วก็เอ่อพี่เนตรต้องบอกว่าพี่เนตร กราบนะฮะกราบขออภัยจริงๆ ถ้าเกิดว่าน้องเขาพูดอะไรผิด แต่ว่าพี่เนตรไม่เคยลบหลู่นะ ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามนะฮะ ก็ยังบอกว่าเออ พี่เนตรก็เคารพนับถือแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สิ่งที่น้องเล่ามาเนี่ย เอ่อทุกวันนี้ก็ยัง สื่อสารได้เหมือนเดิมใช่ไหมน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็
เออ
อืม เหมือน อ่า เขาเรียกอะไร สื่อสารกันทาง จิต
อืมอืม
อย่างนี้ดีกว่าไหมคะใช่ค่ะ
เออเออ ก็ก็เป็น
เพราะเพราะเขาเคยบอกกับหนูเอาไว้อะค่ะว่าวิญญาณเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดโกหกไม่ได้
เออ
อืม เขาบอกว่าวิญญาณบางทีก็โกหกเราได้นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติเขาส่งภาพมาให้เราเห็นอะ อันเนี้ยโกหกไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออเออเออ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นการนั่งฟังเรื่องแล้ว พี่เนตรกลัวมากๆเลยอ่ะ เออ รู้สึกว่ากลัว แล้วก็แบบ อืม จะบอกว่ายังไงดีนะ มัน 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 <laughs> ตอนนี้น้ำตาไหลนะ รู้สึกแบบ เออ แบบ ได้ยินชัดมาก แล้วเราใส่หูฟังนะ มันต้องได้ยินเสียงได้ชัดกว่า กว่า กว่า กว่าคนอื่นนะเนาะ พูดตรงๆว่าแบบ เออ ครั้งนี้ชัดมากๆ แล้ว พี่เนตรต้องบอกว่าน้องการ์ตูนเป็นคนที่สื่อสารเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ได้มา ตั้งแต่นานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่ถูกเปิด
เออ
เปิด เปิดเนตรหรือเปิดตาที่วัดแขกอะค่ะ
อ๋อ เราไปเปิดเนตรมา
คือหนูว่าไม่ได้ตั้งใจไปเปิดเนตรค่ะ แต่วันนั้นน่ะมี
ครับ
มันเป็นวันหยุดวันเดียวที่หนูทำงาน แล้วหนูก็มีความรู้สึกว่าอยากไปแหละ วัดแขก อยากไปสักครั้งนึง
อืมเออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะที่ทำงานหนูเขาก็มีพระแม่อุมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ซึ่งก็
อืม
แบบไหว้กันทุกวันจะเข้าจะออกจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ
ใช่ แล้วก็ล่าสุดนี้หนูก็ไปบูชา พระแม่อุมากับพระพิฆเนศมาค่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะ
พระพิฆเนศคุ้มครองนะ พี่เนตรก็นับถือพระพิฆเนศนะ สวดทุกวันนะ โอมศรีคเนสายะนมหะเนี่ย เออ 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 อ่า โอเค น้องการ์ตูน
ใช่
พี่ต้องบอกว่า เออ น้องการ์ตูนทำให้พี่ขนลุกทั้งเรื่องเลยฮะ แล้วก็ กราบนะฮะสิ่งที่อยู่ข้างๆน้องด้วยก็พี่เนตรก็ไม่ได้ลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ขอให้น้องเอ่อ มีความสุขมากๆนะแล้วก็ อยู่กับสิ่งสิ่งนี้แล้วก็ท่านก็น่าจะมาดีทุกท่านเนี่ยมาดีหมดเลยใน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 สิ่งที่รับรู้นะฮะแต่ท่านก็แสดงให้รู้ว่าท่านมีอยู่จริงนะอ่ะตอนนี้พี่เนตรเชื่อแล้วว่าท่านมีอยู่จริงแล้วก็ต้องบอกกับแฟนๆรายการทุกคนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็ น้องเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะเพราะ คุยกันครั้งนั้นก็ชัดมากนะครั้งนี้ชัดกว่าเดิมอีกนะก็ก็ก็ต้องบอกว่าเออ ขอบพระคุณน้องที่มาเล่าสู่กันฟังนะฮะแล้วก็ถ้ามีเรื่องใหม่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่ต้องมีสมาธิให้มากกว่านี้แล้วก็ต้องตั้งใจฟังให้มากกว่านี้เพราะว่า สิ่งที่น้องมาถ่ายทอดเนี่ย พี่แทบจะจำเรื่องไม่ได้เลยอะเพราะว่าได้ยินเสียงนั้นมาแล้ว พี่เนตรหลุดเลยเออเออเออ น้องการ์ตูนลองไปย้อนฟังเสียงตัวเองนะกับเทปเทปนี้นะ
อ่า ค่ะ
เออเออเออ
อ่า พี่นี่คะเขาฝาก
ครับ
คำคำหนึ่งไว้อะค่ะ
เอ้ย
ว่า อัลเลาะห์ อันเนี้ยหนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงให้หนูฝากพูด ออกมาอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาบอกแค่นั้นจริงๆค่ะ
โอ้ อัลเลาะห์ใช่ไหมให้เขาให้เราเรียกเขาว่าอัลเลาะห์ใช่ไหม
หนูไม่รู้อะค่ะว่าเขาให้เรียกว่าอัลเลาะห์ไหมแต่แต่เขาจะพูดคำนี้ให้หนูฟัง
ครับ เออ
เนี่ยค่ะ หนู
เนาะ
ไม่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 ใช่ศาสนาอ่าอิสลามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ว่าอัลเลาะห์ที่ที่เขาจะสื่อคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับครับครับคือใครที่เอ่อพอจะรู้นะฮะคำว่าอัลเลาะห์นี่แปลว่าอะไรแต่พี่เนตรก็พอรู้บ้างแต่ไม่กล้าอุ๊ย เออน้องการ์ตูน
จ้า
อ่า อัลเลาะห์แปลว่าพระเจ้า มีคนบอกแล้ว
อัลเลาะห์แปลว่า อัลเลาะห์แปลว่าพระเจ้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับโอเคครับโอเคครับอ่ะโอเคน้องการ์ตูนวันนี้พี่ต้องขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเควันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห อืม